สวัสดีสวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตนะครับ อ่า ลูกปลาค่อนะครับ ลูกปลาค่อ หรือลูกพันธุ์ปลาช่อนนะครับ อายุสิบวันนะครับ กำลังกินไรแดงนะครับ ไรแดงแช่แข็งนะครับ กินไรกินไรแดงสดไปแล้วนะครับ กินกินไรแดงสดไปแล้ว สามถึงสี่มื้อแล้วเริ่มให้กินไรแดงแช่แข็งมา ห้าหกมื้อแล้วครับ ครับ นี่ครับ ตายไปก็หลายครับเพิ่นท้องอืดเนาะตัวน้อยๆบ่ยอม กินแล้วก็ท้องอืด บางตัวก็บ่ยอมกินก็ยังน้อยกว่าหมู่อยู่ ครับ ก็สิอยู่ประมาณ สามพันกว่าๆหรือสี่พันนะครับ ครับก็บ่ตายก็สิอยู่ประมาณหกพันถึงเจ็ดพัน ท้องอืดนะครับ อันนี้คือสองแม่ สองแม่คือผมเพาะออกมาสองคูนะครับ ออกมาสองคูนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่เปลี่ยนหยังใหม่เพิ่นก็สิเล่นม่วนว่ายม่วนครับได้กินอาหาร อย่างหลายอุดมสมบูรณ์นะครับ ใครสนใจสินำไปเลี้ยงนะครับก็รออีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ เพิ่นก็ จะตัวประมาณหลอดกาแฟ แล้วล่ะครับ ก็สามารถนำไปเลี้ยงได้ด้วยหัวอาหารนะครับซุมื้อนี้มีหัวอาหารเลี้ยงปลาค่อแล้ว ครับมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งกันครับผม ลูกปลาช่อนครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับผม